คลิปนี้นะอยากให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับสิ่งนี้ครับมาเที่ยวเพชรบุรีนะฮะเขามีนาเกลือเยอะเลยนะฮะแล้วก็นี่ที่เห็นอยู่นี้นะในคลิปนี้เป็นดอกเกลือนะครับ จะแตกต่างจากเกลือโดยทั่วๆไปนะดอกเกลือนี่จะเป็นแบบ เกลือที่แบบลอยอยู่ผิวน้ำนะฮะตอนที่เขาทำนาเกลือเขาจะเอาส่วนเนี้ย ที่อยู่ข้างบนเนี่ยเอาออกออกขึ้นมาก่อนมันจะเป็นเกล็ดเล็กๆนะฮะ ผิดกับเกลือนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างนะอันนี้ดอกเกลือใช่ไหม นะมีตัวที่เกลือที่เป็นก้อนๆนะ อยู่ข้างๆด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นเม็ดเกลือ นะครับ ก็ขบวนการของการได้มามันจะต่างกันนะครับแล้วก็ความเค็มของเขาบอกว่าความเค็มของดอกเกลือเนี่ยจะอ่อนกว่า นะฮะ ซึ่งก็ได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยนะครับเพราะว่ามีน้อยแล้วก็หายากด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะอยู่ส่วนบนสุด นะฮะของตอนที่เขาทำนาเกลือมันจะลอยอยู่ด้านบนเราก็ต้องเอาเนี่ยมาเก็บทุกเช้ามาเก็บก่อนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเกลือนะครับซึ่งแตกต่างกันเนี่ยครับถ่ายมาให้ดูนะฮะใครไม่รู้จักดอกเกลือ